ชอบนะเดือนสิงหา แต่อยากให้คุณมาหามากกว่า โปรโมชั่นสุดปังต้อนรับเดือนสิงหา ออกรถเริ่มต้นฟรีดาวน์ศูนย์บาททุกรุ่น แอล เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ออกรถวันนี้เริ่มต้นฟรีดาวน์ศูนย์บาท พร้อม gift set Happy Lane แบบนี้เลย เอส หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รับ voucher สองพัน บาท พร้อมกับ gift set Happy Lane Sprint หนึ่งร้อยยี่สิบห้า และ Sprint หนึ่งร้อยห้าสิบ รับ voucher สูงสุด สี่พัน บาท พร้อมเวสป้า To Go Kit แบบนี้เลย Primavera หนึ่งร้อยห้าสิบ รับ voucher สูงสุด สี่พัน บาท พร้อม gift set เวสป้า To Go Kit แบบนี้เลย จี ที เอส หนึ่งร้อยห้าสิบ รับส่วนลด หกพัน บาท พร้อมเช็คระยะฟรี หนึ่ง ปี หรือ สาม ระยะ จี ที เอส และ จี ที วี สามร้อย รับ voucher ส่วนลด แปดพัน บาท พร้อมเช็คระยะฟรี หนึ่ง ปี หรือ สาม ระยะ
อย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อ ถ้ายังไม่คุยโปรกับเจ๊นะคะ